สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบรียลขอเชิญสาธุชนทั้งหลาย ร่วมบุญกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสมทบทุนจัดสร้าง อุโบสถเมืองชายแดน ถวาย ณ วัดต้นพยอม ตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ในวันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวในการสะสมบุญใหญ่ ท่านสามารถร่วมบุญได้ โดยเติมบุญผ่านการสแกน คิว อาร์ Code สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ พระปลัดบุญมี คุณากโร เจ้าอาวาสวัดต้นพยอม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ขออนุโมทนาทุกจิตกุศลบุญ สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบรียลขอเชิญสาธุชนทั้งหลาย ร่วมบุญกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสมทบทุนจัดสร้าง อุโบสถเมืองชายแดน ถวาย ณ วัดต้นพยอม ตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ในวันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวในการสะสมบุญใหญ่ ท่านสามารถร่วมบุญได้ โดยเติมบุญผ่านการสแกน คิว อาร์ Code สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ พระปลัดบุญมี คุณากโร เจ้าอาวาสวัดต้นพยอม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ขออนุโมทนาทุกจิตกุศลบุญ